สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เราวันนี้เราก็ยังอยู่ใน เรื่องของ เวลาอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วนะคะ ของหน่วยที่สี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสาม นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำและคำตอบในช่องว่างนะคะ โดยมีตัวอย่างนะคะ ก็คือขนมเค้กโลนะคะ อบสี่ครั้งนะคะ ใช้เวลาในการอบนะคะ หกสิบ นาทีนะคะ ถ้าใช้เวลาอบขนมนะคะ เค้กโลครั้งละเท่าเท่ากันนะคะ ขนมเค้กโลจะใช้เวลาอบครั้งละกี่นาทีนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นำเวลาทั้งหมดนะคะในการอบขนมนะคะ หกสิบ นะคะ มาหารด้วยสี่นะนะคะ เราก็จะได้ทราบว่าขนมเค้กโลใช้เวลาอบครั้งละกี่นาทีนั่นเองนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็นำสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ มาเป็นตัวตั้งก็คือใช้เวลาอบขนมทั้งหมดนะคะ หกสิบ นาทีนะคะ อบขนมเค้กโลนะคะจำนวนสี่ครั้งนะคะ ขนมเค้กโลใช้เวลาอบครั้งละนะคะ เราก็คือจะเอาหกสิบนะคะ มาหารด้วยสี่นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้สิบห้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปหา คำตอบนะคะว่าสิบห้ามาจากไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมา แสดงวิธีการคิดให้เด็กดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูย้อนไปก่อนนะคะ ก็คือว่าถ้าครูกำหนดให้นะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่งช่องนี้เท่ากับการอบขนม เค้กโลหนึ่งครั้งนะคะ โจทย์บอกมาอบทั้งหมดกี่ครั้งคะ อบทั้งหมดสี่ครั้ง เพราะฉะนั้นจะมีทั้งหมดสี่ช่องใช่ไหมคะ สี่ช่องนี้นะคะ แบ่งเท่าๆกันนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดหกสิบนาทีนั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะ ตั้งหารเพื่อหาหกสิบ หารด้วยสี่นะคะอ่ะเอาหกสิบมาเป็นตัวตั้งนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดหกสิบนาทีนะคะ แล้วก็นำสิบสี่นำสี่มาหารนะคะ เด็กๆ สี่ หนึ่งนะคะ สี่ หนึ่ง เท่ากับสี่ใช่ไหมคะ แล้วนำหกลบกับสี่ จะเหลือสองนะคะ แล้วก็ดึงศูนย์ลงมานะคะ เป็นจากสองก็จะกลายเป็นยี่สิบนะคะ สี่อะไรได้ยี่สิบคะเด็กๆ สี่ ห้า ยี่สิบใช่ไหมคะ แล้วก็นำยี่สิบลบกับยี่สิบก็จะเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นเป็นการหารที่ลงตัว เพราะไม่มีเศษนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขนมเค้กโลนะคะ จะใช้เวลาอบ สิบห้าครั้ง เอ้ย สิบห้านาทีนะคะ ในการอบในแต่ละครั้งนะคะ เด็กๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ที่ หนึ่งกันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ นาทีใช้เวลาเล่นโขนเบื้องต้นหกสัปดาห์นะคะ ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะถ้าใช้เวลาเรียนโขนเท่าเท่ากันทุกสัปดาห์นะคะนาทีจะเรียนโขนสัปดาห์ละกี่ครั้ง เท่าเท่ากัน ทุกสัปดาห์หมายถึงเป็นการแบ่งที่เท่าเท่ากันก็คือการหารนั่นเองนะคะ ครูให้หนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งสัปดาห์ นาทีใช้เวลาเรียนโขนทั้งหมดหกสัปดาห์ก็จะมีทั้งหมดหกช่องใช่ไหมคะหกช่องหกสัปดาห์เท่าเท่ากัน หกสัปดาห์นี้ใช้เวลาเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบสองจะต้องนำมา เป็นตัวตั้งนะคะหารด้วยหกเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือเจ็ดสิบสองหารด้วยหกนะคะส่วนวิธีทำเราก็จะนำสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือใช้เวลาเรียนโขนทั้งหมดเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะเรียนโขนทั้งหมดหกสัปดาห์ นาทีจะเรียนโขนสัปดาห์ละเจ็ดสิบสองหารด้วยหกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปตั้งหารกันนะคะเด็กๆนำเจ็ดสิบสองเป็นตัวตั้งแล้วก็นำหกมาหารนะคะท่องท่องสูตรคูณแม่หกค่ะหก หนึ่งเท่าไหร่คะเด็กๆหก หนึ่ง หกนะคะนำเจ็ดมาลบกับหกเหลือหนึ่งนะคะแล้วก็ดึงสองลงมานะคะหกอะไรได้สิบสอง หก สอง สิบสองนะคะนำสิบสองลบกับสิบสองจะเหลือศูนย์เป็นการหารที่ลงตัวนะคะไม่มีเศษเพราะฉะนั้น นาทีจะเรียนโขนสัปดาห์ละเจ็ดสิบสองหารหกเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆนำสิบสองที่เรา ได้ผลลัพธ์มานะคะ คือคำตอบนั่นเองนะคะ ก็คือเจ็ดสิบสองหารหกเท่ากับสิบสองชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นนาทีจะเรียนโขนสัปดาห์ละสิบสองชั่วโมงนะคะจบ เฉลยในส่วนข้อที่หนึ่งแล้วนะคะเด็กๆอันนี้เราไปต่อในข้อที่สองกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ข้อที่สองนะคะสายพานขนกระสอบข้าวสารจากโกดังนะคะไปยังรถบรรทุกใช้เวลาทั้งหมดแปดสิบเอ็ดนาทีนะคะถ้าขนกระสอบข้าวสารใส่รถบรรทุกเก้าคันนะคะใช้เวลาเท่าๆกันสายพานจะขนกระสอบข้าวสารใส่รถบรรทุกนะคะคันละกี่นาทีนั่นเองนะคะ โดยครูให้หนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งคันนะคะ ขนข้าวสารใส่รถบรรทุกเก้าคันก็จะมีทั้งหมดเก้าช่องช่องละเท่าๆกันนะคะเด็กๆเก้าช่องนี้นะคะใช้เก้าช่องนี้ก็คือเก้าคันนะคะใช้เวลาทั้งหมด แปดสิบเอ็ดนาทีเพราะฉะนั้นแปดสิบเอ็ดก็จะมาหารด้วยเก้านั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะเขียนได้ก็คือแปดสิบเอ็ดหารด้วยเก้านะคะวิธีทำก็คือนำสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะมาเขียนก็คือสายพานขนกระสอบข้าวนะคะใช้เวลาทั้งหมดแปดสิบเอ็ดชั่วโมง ถ้าขนกระสอบข้าวสารใส่รถบรรทุกได้เก้าคันนะคะคุณครูเขียนผิดนะคะเด็กๆมหันอากาศหายไปนะคะ เก้าคันนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะสายพานจะขนกระสอบข้าวสารใส่บรรใส่รถบรรทุกนะคะคันละกี่นาทีโดยเราจะเอาแปดสิบเอ็ดไปหารด้วยเก้านะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูขอ คำตกหล่นนะคะเด็กๆใส่รถนะคะเด็กๆคำว่ารถหายไปนะคะเด็กๆตรงนี้นะคะเติมคำว่ารถเข้าไปนะคะเด็กๆ นี่ไม้หันอากาศนะคะ ใส่รถบรรทุกนะคะคันละเราจะนำยี่สิบเอ็ดนะคะหารด้วยเก้านะคะเท่ากับ กี่นาทีนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาตั้งหารกันเลยนะคะแปดสิบเอ็ดนะคะ หารด้วยเก้านะคะสุคุณแม่เก้านะคะเด็กๆแปดอ่ะ เก้าไปหารแปดไม่ได้นะคะเพราะว่าแปดน้อยกว่าคุณครูจะเติมศูนย์นะคะจากนั้นเด็กๆก็ท่องสุคุณแม่เก้าเลยนะคะว่าเก้าอะไรได้แปดสิบเอ็ดนะคะเก้า เก้าเท่าไหร่คะเด็กๆเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะคะนำแปดสิบเอ็ดลบกับแปดสิบเอ็ด เหลือศูนย์ไม่มีเศษเป็นการหารที่ลงตัวนะคะเพราะฉะนั้นสายพานขนกระสอบข้าวสารใส่รถบรรทุกนะคะคันละ ก็คือเก้านาทีนั่นเองนะคะเด็กๆ เขียนคำตอบเลยนะคะว่าสายพานขนกระสอบข้าวสารใส่รถนะคะรอรถหายนะคะเด็กๆใส่รถนะคะ พอถุงนะคะ ใส่รถบรรทุกนะคะคันละเก้านาทีนั่นเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์ในข้อที่สามกันต่อเลยนะคะ สมศักดิ์นะคะทำงานพิเศษในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเป็นเวลาสี่สัปดาห์นะคะรวมห้าสิบหกชั่วโมงนะคะถ้าแต่ละวันสมศักดิ์ใช้เวลาเท่าๆกันนะคะสมศักดิ์จะทำงานพิเศษวันละกี่ชั่วโมงนะคะสมศักดิ์ทำงานพิเศษในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเป็นเวลาสี่สัปดาห์คิดเป็นกี่วันอ่ะเดี๋ยวเรามาคิดกันนะคะว่าถ้าทำ สี่สัปดาห์นะคะสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามและสัปดาห์ที่สี่ สี่สัปดาห์นะคะสัปดาห์หนึ่งทำเสาร์กับอาทิตย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหนึ่งสัปดาห์ก็จะทำสองวันคือเสาร์กับอาทิตย์ใช่ไหมคะหนึ่งสัปดาห์ทำสองวันใช่ไหมคะสัปดาห์ที่สองก็ทำอีกสองวันนะคะสัปดาห์ที่สามก็ทำอีกสองวันเสาร์อาทิตย์นะคะสัปดาห์ที่สี่ก็ทำอีกสองวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสี่สัปดาห์ก็คือจะทำงานทั้งหมดเท่าไหร่คะเด็กๆแปดวันนั่นเองนะคะซึ่งแปดวันนี้ทำงานรวมทั้งหมดห้าสิบหกชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็คือเป็นเวลาทำงานทั้งหมดก็คือเป็นเวลาสี่สัปดาห์คิดเป็นแปดวันนั่นเองนะคะโดยเราจะนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือห้าสิบหกหารด้วยแปดนะคะ สมศักดิ์นะคะทำงานพิเศษรวมห้าสิบหกชั่วโมงนะคะแล้วก็สมศักดิ์ทำงานพิเศษเป็นเวลาแปดวัน เพราะฉะนั้นการที่จะหาว่าสมศักดิ์ทำงานพิเศษวันละกี่ชั่วโมงนั้นก็คือนำห้าสิบหกมาเป็นตัวตั้งหารด้วยแปดนะคะ ห้าสิบหกเป็นตัวตั้งนะคะหารด้วยแปดนะคะ แปดหารห้าไม่ได้เพราะห้าทำไมคะห้าน้อยกว่าเพราะฉะนั้นคุณครูจะเติมศูนย์เพื่อที่เราจะใส่ผลลัพธ์ในช่องนี้นะคะ เติมศูนย์เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ใส่ผลลัพธ์ตรงนี้นะคะถ้าใส่ผลลัพธ์ตรงนี้มันก็คือมันก็ผิดผิดหลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแปดท่องสูตรคูณแม่แปดนะคะเด็กๆแปดอะไรได้ห้าสิบหกนะคะ แปด เจ็ด ห้าสิบหกนะคะนำห้าสิบหกลบด้วยห้าสิบหกเป็นการหารที่ ลงตัวไม่มีเศษก็คือเศษเป็นศูนย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสมศักดิ์ทำงานพิเศษวันละ กี่ชั่วโมงคะเจ็ดชั่วโมงนะคะ ก็เขียนคำตอบได้ก็คือสมศักดิ์ทำงานพิเศษวันละเจ็ดชั่วโมงนั่นเองนะคะยากไหมคะเด็กๆแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสาม การเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำและคำตอบในช่องว่าง มีทั้งหมดสามข้อนะคะแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสาม นะคะ คุณครูก็ขอจบ นะคะการเฉลยแบบฝึกหัดที่ สี่จุดหนึ่งสาม ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ ที่ห้านะคะเด็กๆในเรื่องของเศษส่วนนะคะวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ